Audio Jungle.
ค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักของคุณครูนะคะ วันนี้พบกันในชั่วโมงที่สามนะคะ กับวิชาภาษาไทย วันนี้คุณครูนะคะ จะเริ่มให้เด็กๆเนี่ยใช้สมุดแบบฝึกหัดภาษาไทยกันแล้วนะคะ ชั่วโมงนี้ ให้เด็กๆนะคะ เตรียมสมุดวิชาภาษาไทยนะคะ แบบฝึกหัดภาษาไทยเนี่ยขึ้นมาไว้นะคะ แล้วหลังจากนั้น เอ๊ะ คุณครูจะให้เด็กๆทำอะไรนะ วันนี้เราจะมาทบทวนคำศัพท์จากเรื่องขนมไทยไร้เทียมทานกันค่ะ โดยคุณครูเนี่ยจะให้นักเรียนนะคะ เขียนคำศัพท์จากเนื้อเรื่องขนมไทยไร้เทียมทานสักประมาณ สิบ คำนะคะ เพื่อเป็นการฟื้นนะคะ ฟื้นความจำว่า สอง ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ย เด็กๆจำคำศัพท์จากเนื้อเรื่องนี้ได้ไหมนะคะ เอาแค่ สิบ คำพอค่ะ ชั่วโมงนี้ ก่อนอื่น ทุกคนเปิดสมุดค่ะ ทุกคนเปิดสมุดแบบฝึกหัดภาษาไทยนะคะ เปิดหน้าแรกเลยค่ะ เราจะเริ่มใช้กันหน้าแรกเลยนะคะ แล้วก็บรรทัดแรกเลย อ่ะ วันนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาคุณครูนะคะ ลองเขียนวันที่มาให้เด็กๆแล้วนะคะ เด็กๆเขียนตามนะคะ อ่ะ ทุกคนดูนะ นี่ค่ะ ป สี่ เนี่ยเราจะเริ่มเขียนตัวครึ่งบรรทัดนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มจากบรรทัดแรกเลยค่ะ วันพุธที่เห็นไหมคะ คุณครูขีดเส้นแดงนักเรียนเขียนตามได้เลยนะคะ วันพุธที่ สิบหก มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อันนี้นักเรียนเขียนตามได้เลยนะคะ ลูก ตัวครึ่งบรรทัดนะคะ ด้วยลายมือบรรจงนะ เราจะเริ่มใช้บรรทัดแรกเลยนะคะ หลังจากที่นักเรียนเนี่ยเขียนเสร็จแล้วนะคะ คุณครูก็จะเริ่มบอกคำศัพท์คำที่หนึ่ง วันนี้เราจะเขียนกันแค่สิบคำพอนะคะ คำศัพท์คำที่หนึ่ง ให้นักเรียนเริ่มเขียนบรรทัดนี้นะคะ ชิดเส้นแดงเลยนะคะ ชิดเส้นแดงเลยนะ บรรทัดหนึ่งเราจะเขียนกันสามคำนะคะ พอเขียนบรรทัดที่หนึ่งเสร็จแล้ว สามคำเสร็จแล้ว ขึ้นบรรทัดที่สองนะคะ บรรทัดที่สอง คำศัพท์ก็จะตรงกันลงมานะคะ มันจะตรงกันลงมาเลยนะ ในแต่ละบรรทัดนะคะ โดยที่ครูจะเริ่มบอกคำแรกนะคะ คำที่หนึ่งที่ครูจะบอกคือคำว่ากระฟัดกระเฟียดนะคะ กระฟัดกระเฟียด คำหนึ่งครูจะบอกสองครั้งนะคะ ต่อไปคำที่สอง วัฒนธรรม วัฒนธรรม อ๋อ ลืมบอกว่าหลังจากที่นักเรียนเนี่ยเขียนคำแรกเสร็จแล้ว กระฟัดกระเฟียดเสร็จแล้ว เว้นวรรคให้นักเรียนใช้สองช่องหรือสามช่องก็ได้นะคะ สองช่องหรือสามช่องก็ได้ในการเว้นวรรคแต่ละคำนะคะ ต่อมาคำที่สาม คำที่สามนะคะ คือคำว่าจาระไน จาระใน ทันไหมคะ สามคำแรกมีคำว่าอะไรบ้างคะ อ่าหนึ่งกระฟัดกระเฟียด สอง วัฒนธรรม สาม จาระใน ต่อไปขึ้นบรรทัดใหม่นะคะชิดเส้นแดงนะคำว่า ประดิษฐ์ประดอย ประดิษฐ์ ประดอยทันไหมคะ ต่อไปคำต่อไปนะคะคำต่อไปให้ตรงกับคำว่าวัฒนธรรมนะคะให้ตรงกับคำว่าวัฒนธรรมนะ ละเอียดละออ ละเอียดละออ ต่อไปนะคะ คำที่หกแล้วนะ ภูมิปัญญา ภูมิปัญญา คำที่เจ็ดนะคะ สูตรโบราณ สูตรโบราณ ใกล้จะเรียบร้อยแล้วค่ะใกล้จะสำเร็จละต่อไปคำที่แปด ดอกอัญชัน ดอกอัญชันลักษณะหน้าตาดอกจะออกสีม่วงๆนะคะดอกนี้ดอกอัญชัน ต่อไปคำที่เก้า ฉลองยศ ฉลองยศ อ่าสุดท้ายปลายทางแล้วค่ะ ไร้เทียมทาน ไร้เทียมทาน สิบคำนะคะวันนี้สิบคำใครเขียนเสร็จแล้วครบสิบคำแล้วขีดเส้นใต้ค่ะขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อย แล้วเดี๋ยวคุณครู จะมาเฉลยค่ะ นะคะเดี๋ยวจะมาเฉลยให้เวลานักเรียนนะคะในการที่ทบทวนนะคะทบทวนคำศัพท์และเดี๋ยวจะมาเฉลยนะคะ